ครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของการ สร้างชั้นวางหนังสือนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แบบนี้นะครับ ซึ่งผมได้ออกแบบแล้วก็นำไปใช้เป็นพื้นหลังของเว็บไซต์นะครับ ของวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียก็คือ app.cs.ac.th นะครับ 2565 นะครับ เราสามารถที่จะนำ สิ่งเหล่านี้นะครับ นำไปเป็นพื้นหลังหรือทำเป็นการสร้างกราฟิกอะไรได้หลากหลายนะครับ มาดู กันนะครับว่าเราจะใช้เทคนิคนะครับในการสร้าง ชั้นวางหนังสือยังไงมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เปิดโปรแกรม Photoshop ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับโดยการไปคลิกที่ไฟล์ New นะครับ จากนั้นก็เลือกเป็น International Paper หรือขนาดตามที่เราต้องการนะครับ เช่นผม ในตัวอย่างนี้ผมก็จะเลือกเป็นขนาด A4 นะครับ A4 ไว้ จากนั้นก็มาสลับที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ใช้ keyword ค้นหาคำว่าลายไม้นะครับ ลายไม้ แล้วก็เลือกในแท็บของรูปภาพของ Google Chrome เราชอบลายไหนก็สามารถเลือกได้ลายนั้นเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเลือกเป็นเอาลายนี้แล้วกัน นะครับ ลายนี้ก็เป็นลายไม้ของจริงเลย นะครับ บันทึกนะครับ บันทึกไว้ที่เครื่องนะครับ ไว้ตรงไหนก็ได้นะครับที่เราจำได้ นะครับ ผมจะเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกันนะครับ เอา2ภาพนะครับ ลายไม้ แล้วก็เซฟ อันนี้คือลายที่1นะครับ ลายที่2ใช้เป็นลายนี้แล้วกันนะครับ เซฟ หรือว่าบันทึกภาพนะครับ หรือเราจะใช้กรณีในการคัดลอกไปวางเลยก็ได้นะครับ ซึ่ง Photoshop นั้นสามารถทำได้หลากหลายนะครับ ก็ Open นะครับ Open ก็ไปหาไฟล์ที่เราเปิดขึ้นที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ลายไม้นะครับ เปิดขึ้นมาไว้สัก2ไฟล์เลยก็ได้นะครับ ได้แล้วนะครับ ผมจะทำการนะครับ คัดลอกไฟล์ตัวนี้หรือว่าดึงไฟล์ ที่เป็นลายไม้ตัวนี้นะครับ ไปไว้ในหน้าต่างกระดาษ A4 ที่เราเลือกไว้ตรงนี้ A4 ตรงนี้ เลือกไว้เลยนะครับ จากนั้นทำการกด Alternate ค้างไว้ที่คีย์บอร์ดนะครับนำเมาส์ไปชี้ ที่วัตถุนะครับ แล้วก็ดึงลากออกมา เราก็จะได้เป็นภาพ 2 ภาพขึ้นมานั่นเอง นะครับ แล้วก็คัดลอกมาอีกครับ โดยการกด Alternate นะครับ คัดลอกออกมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีภาพติดกันเลย เนื่องจากว่าผมไฮไลท์ 3 ชิ้นนี้อยู่ด้วยกันนะครับ เอาอีกสักภาพหนึ่งนะครับ สักภาพหนึ่ง เป็น4ภาพนะครับ ประมาณนี้ พอเราได้สีภาพแล้ว หรือว่าคัดลอกสีภาพแล้วทำการกด Shift ค้างไว้ หรือว่า Ctrl ค้างไว้ที่คีย์บอร์ด พร้อมกับเลือกวัตถุที่ layer อยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าหากว่าคนไหนไม่มี layer ก็กดที่ F7 layer ตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นทำการ merge โดยการไปคลิกที่เมนู layer นะครับ แล้วก็ merge layer เราจะได้เป็นภาพนี้นะครับ ติดกันเลย นะครับ ติดกันเลย ดังนั้นในตัวอย่างของเราเนี่ย เราสามารถที่ทำเป็นแนวตั้ง หรือทำเป็นแนวนอนข้างล่างตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ณ ที่นี้ผมจะทำเป็น ให้เป็นลักษณะที่เป็นแบบเอียงๆแบบนี้ออกมาก่อนนะครับ ซึ่งเขาจะใช้เทคนิคในการทำแบบไหนกันนะครับ ก็วิธีการก็คือนะครับ กด Ctrl T นะครับ Ctrl T นะครับ Ctrl T ถ้าใครหา Ctrl T ไม่เจอก็สามารถคลิกที่เมนู Edit นะครับ แล้วก็เลือกที่ Free Transform ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ แต่คีย์ลัดก็คือเขาเรียกว่า เป็นการกด Ctrl T นั่นเองนะครับ จากนั้นทำการคลิกขวาครับ คลิกขวา แล้วก็เลือกที่ Distort นะครับ Distort นะครับ Distort ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ปรับนะครับ ปรับระดับของเอียง การเอียง การ ปรับองศานะครับ ให้ไม้นะครับ รู้สึกว่าให้มันรู้สึกว่า เป็นการพุ่งเข้ามา พุ่งออกไปนะครับ เป็นการพุ่งออกไป นะฝั่งทางด้านซ้าย ด้านขวา ก็สามารถที่จะยืดได้ นะครับ เป็นลายไม้ลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ พอได้ตามนี้แล้วก็กด Enter เรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆตัวนี้ครับ พุ่งออกมา คล้ายกันเลยนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราทำการกด Alternate อีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำการคัดลอกลายไม้ตัวนี้ออกมานะครับ กด Alternate ค้างไว้เป็นวิธีลัดนะครับ ทำการกด Ctrl T นะครับ กด Ctrl T จากนั้นคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งเลือกที่ 180 องศา นะครับ มันก็จะเป็นการคล้ายๆกับฟลิปหรือว่าตีลังกานั่นเองนะครับ ตีลังกาเพื่อที่จะนำภาพนี้มาประกบกับลายที่อยู่ข้างบน นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งครับ Flip Horizontal นะครับ เป็นการกลับด้านของภาพ นะครับ กลับด้านของภาพ จากนั้นทำการ ยืดขยายลงมาสักนิดนึงนะครับ ยืดลงมานิดนึงนะครับ ยืดลงมาสักนิดนึง กดลูกศรชี้ขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปนิดนึง ก็ Enter เลยนะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไร ได้แล้วเป็นชุดแรก นะครับ เราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นก็ลองขยายขึ้นมาดูก็ได้ครับกด Ctrl บวก เพื่อทำการขยาย มุมมองนะครับ แล้วก็ให้สลับมาเลือกที่เครื่องมือ Select ครับที่เป็นจุดไข่ปลานะครับ ให้กวาดหรือว่าเลือกพื้นที่ที่เราจะลบ นะครับขอขยับตัวนี้ออกมานิดนึงนะครับ เลือกพื้นที่ที่เราต้องการจะลบ ก็ให้ลบประมาณนี้นะครับลบประมาณนี้ก็พอนะครับกด delete เลยครับ ทำการยกเลิกเส้น select Ctrl D หรือว่าคลิกพื้นที่ว่างก็ได้นะครับ ขยับ มาขึ้นไปขยับวัตถุขึ้นไปนะครับมันก็ได้เป็นลักษณะแนวตั้ง นะครับ ได้ลักษณะเป็นแนวตั้ง ปรับสีให้มันมีความแตกต่างไปสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ไปที่เมนู Image Adjustment แล้วก็ Curve นะครับปรับให้มีความ มืดหรือสว่างก็ได้นะครับเหมือนมีแสงกระทบ เหมือนมีแสงกระทบนะครับ เหมือนมีแสงกระทบเข้ามา กับวัตถุที่เราเลือก เห็นไหมครับเหมือนจะเป็นมุมลักษณะหักเหออกมาทันทีนะครับหรือจะแบบมืดขึ้นก็ได้แบบลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกัน มืดก็ได้ นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่มัน พุ่งออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นมีแสงสว่างข้างนอกใช่ไหมครับเราก็เลือกเป็นแสงสว่างมันจะดีกว่า โอเคได้แล้วครับ จากนั้นทำการ เลือก2 layer ชุดนี้นะครับเลือกเข้าด้วยกันโดยการกด Shift หรือว่า Ctrl ก็ได้นะครับ Shift หรือ Ctrl ก็ได้ นะครับ ทำการขยาย Ctrl T นะครับขยาย Ctrl T ออกมา ปึ๊บ ครับขยายออกมา ขยายออกมาสักนิดนึง ให้มันเต็มพื้นที่เลย ได้ละนะครับ เรียบร้อยนะครับ พอได้2ชุดนี้แล้วเราก็ ทำการ merge ได้เลยครับ merge layer แล้วก็ merge layer มันก็จะเป็นการรวม layer เข้ามาเป็น1 layer นะครับแล้วก็ทำการ กด alternate ค้างไว้ครับเลื่อนลงมาอยากได้กี่ชั้นครับ อยากได้กี่ชั้นเราก็สามารถที่จะ ขยับลงมาได้เลย เห็นไหมครับ เลื่อนลงมาได้เลย3ชั้นนะครับ3ชั้นเรียบร้อยแล้ว จากนั้นสลับมาเลือกนะครับภาพที่เราคัดลอกมาก็คือภาพนี้ภาพนี้มี รู้สึกว่าภาพเมื่อกี้จะมี ลิขสิทธิ์นะครับเนื่องจากว่าเขามีภาพอยู่ นะครับ เราก็ใช้ภาพอื่นแล้วกันนะครับบันทึกภาพใหม่นะครับ เซฟนี่เป็นเว็บไม่ได้บันทึกไม่ได้เอาเป็นสักภาพ นี่ละกัน บันทึกนะครับ เป็นภาพ JPG ไหมไม่ใช่ JPG อีกละ ขอภาพอื่นละกัน บันทึกเป็น JPG ได้อยู่สักภาพหนึ่ง ขอเลือกอีกสักภาพหนึ่งนะครับภาพนี้ละกัน บันทึก JPG หรือว่า image อันนี้ก็สวยดี บันทึก เราจะนำภาพนี้นะครับ มาบันทึกมา แทรกนะครับ เป็นฉากหลังของเรานะครับ ผมก็เลยเลือกมาสัก 2-3 ภาพเป็นตัวอย่างหน่อย อันนี้ละกันครับ ได้ละ คลิกลากไปเลยครับ ได้แล้วนะครับ กด Ctrl T ครับ คลิกขวา นะครับ แล้วก็หมุนสัก 90 องศา นะครับ หมุนสัก 90 องศา ได้แล้ว หนึ่งภาพนะครับหนึ่งภาพ ทำการกด Alternate ค้างไว้ครับ เลื่อนออกมา เลื่อนออกมานะครับ แล้วก็ นำไปติดกันนะครับ ขยับไปวัตถุไปให้ชิดกัน ต้องกด Alternate ค้างไว้นะครับ เป็นการคัดลอก ลายไม้มันอาจจะเหมือนกันหน่อย นะครับ เดี๋ยวเราค่อยสลับกันให้มัน ฟลิปกลับด้านนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ ผมจะสลับตัวนี้นะครับ เป็น Flip Horizontal นะครับ ลายไม้จะได้สลับกันไปมาหน่อย อย่างนี้นะครับ Flip Horizontal ลายจะได้ ไม่เหมือนกันนะครับ Flip Horizontal เป็นการฟลิปกลับด้านนะครับ ได้ครับ โอเค พอเราได้ตามนี้แล้วนะครับ ได้ตามนี้แล้ว ก็ทำการเลือกใน layer นะครับ ชุดนี้นะครับ กด Ctrl หรือ Shift นะครับ จากนั้นทำการ merge เข้าด้วยกันครับ merge เข้าด้วยกัน ปึ๊บ เรียบร้อยนะเป็นภาพเดียวกัน จะทำการขยายอ้าวเหลืออีกช่องหนึ่งโทษทีนะครับ เหลืออีกช่องหนึ่ง เอาตัวนี้มาแล้วกัน ผมว่าได้เต็มแล้ว หมุน Enter นะครับ เมิร์จเข้าด้วยกันนะครับ ทำการขยายครับ ขยาย ถ้าเราได้ภาพใหญ่นะ มันก็ไม่จำเป็นต้อง ขยาย ลงมาก็ได้นะครับ อาจจะนำภาพต่างๆนะ มาสลับ นะมาสลับเพื่อที่จะได้ ให้ภาพนั้นมีความ ต่างกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นลักษณะทีมเดียวกันอย่างเงี้ย นะมันอาจจะ ดูเรียบไปนะครับ อาจจะดูเรียบไป ก็สลับ นะครับ หรือจะให้เหมือนกันก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ก็ทำการ เมิร์จเข้าด้วยกันเหมือนเดิมครับ เป็นภาพเดียว นะครับ ขยายขึ้นมาครับ แล้วก็นำภาพที่เราได้เป็นฉากหลังนำมาไว้ข้างล่างสุดเลย เห็นไหมครับ ล่างสุดเลย นะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกลงมานะครับ ทำการคัดลอกดึงลงมา เราก็จะได้ฉากหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ฉากหลัง ถ้าใครอยากจะได้สี ที่มีความต่าง สีที่มีความ ให้มันทำการให้สีกลมกลืนนะครับ เราสามารถที่จะ เลือกสีพวกสีแดงนะครับ สีน้ำเงินพวกนี้ นะครับ ให้มันมีความมืดเข้าไปได้นะครับ เช่น อพอวาดเสร็จนะครับ โดยการใช้สี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ Rectangle Tool แล้วก็มาเลือกที่ จากเลือก Normal อยู่สถานะ Normal เราก็มาเลือกเป็น Overlay นะครับ แล้วก็ หรือจะเลือกตัวไหนดี Soft Light นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกว่าสีหมวดต่างๆเนี่ยสามารถที่จะปรับให้โดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราอยากได้ในลักษณะแบบสีแบบไหนนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลย ผมจะเลือกเป็นหมวดของ Soft Light ลองสีดำดูสิ เริ่มเข้ากันหน่อยนะครับ ได้แล้ว ทีนี้นะครับ มันอาจจะดูทื่อๆไปนะครับ เราลองปรับแสง ปรับเทคนิคเข้ามาอีกสักนิดนึงนะครับ เทคนิคนั้นก็คือ ให้เราเลือก layer ข้างบนสุดนะครับ จากนั้นแล้วก็คลิกที่สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ เราจะปรับ สีความมืดกับแสง นิดนึงนะครับ ไฮไลท์นะครับ อ๋อ โทษที เลือก select จุดไข่ปลานะครับ ประมาณนี้ครึ่งหนึ่งเกือบจะครึ่งหนึ่งนะครับ จากนั้นเลือกเป็น ตัวไล่เฉดสี ถ้าเครื่องไหนไม่มองไม่เห็นมันจะเป็นสถานะที่เลือกเป็น ถังสีนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นตัวไล่เฉดสีก็คือ Gradient Tool แล้วก็ข้างบนก็เลือกเป็นช่องที่2นะครับ ผมก็ปรับเป็นสีดำ ปรับสีดำเป็นมืดๆหน่อย แล้วก็ไล่เฉดสี คลิกจากซ้ายไปขวา แล้วก็วางนิดหนึ่งประมาณนี้ นะครับ ยกเลิกเส้นประโดยการกด Ctrl D ครับ Ctrl D แล้วก็ปรับ opacity 100 นะครับ ให้ลดเหลือลงสักนิดหนึ่ง ความสว่างก็จะลดลง ทำให้ดูฝั่งทางนี้มันมืด แล้วก็ฝั่งทางขวาก็มืดนิดนึง ทำการคัดลอกนะครับ เฉดสีตัวนี้นะครับ คัดลอกออกมา เทคนิคเหมือนเดิมครับ กด Alternate ลากออกมานะครับ กด Ctrl T ครั้งหนึ่งคลิกขวา แล้วก็ Flip Horizontal ฝั่งซ้ายฝั่งขวามันก็จะดูเหมือน มีความมืดขึ้นมานะครับ มีความมืดขึ้นมา อันนี้ก็ได้ละนะครับ เป็นการชั้นวางสร้างชั้นวาง นะครับ หนังสือ ต่อไปเราก็ไปหาสมุดหนังสือมานะครับ เช่นผมหาคำว่า Photoshop Book Photoshop Book จะได้ภาพนี้ ผมก็ทำการคัดลอกครับ มาวางเลยครับ นี่ วางตามนี้เลย Photoshop Book หรือหนังสืออะไรต่างๆนะครับ สามารถนำมาวางได้เลย คลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็วาง ไม่เห็นเหรอ วางไม่ได้ก็เอาหนังสือเล่มอื่นครับ คลิกขวาวาง เล่มเล็กเล่มใหญ่ Ctrl T นะครับ เล่มไหนอีก CC ทำการคัดลอกวางครับ เป็นเล่มใหญ่หน่อย สลับกันไปเล่มเล็กเล่มใหญ่ก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือนะครับ ที่เราอยากจะมานำมาตกแต่ง หรือเรามีหนังสือที่โรงเรียนนะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับ มาประดับตกแต่ง มีอะไรอีก CSS เกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับ ผมเอา CSS หนังสือตัวนี้มาดูซิ เล็กๆหน่อยนะครับ ขยาย สือเล่มไหนอีก มีแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ลองวางพวกนี้ดูนะครับ อาจจะต้องถ้าภาพแบบนี้นะครับ เราจะต้องตัดนะครับ ตัดพวก อะไรต่างๆ พวกนี้ออกไปให้เป็นเหลี่ยมๆมันถึงจะดูสวยนะครับ ตรงนี้ CSS ได้แล้วนะครับได้แล้วนี่คือ การ นะครับ สร้างชั้นวางหนังสือนะครับชั้นวางหนังสือ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับง่ายๆเทคนิคไม่มีอะไรมากนะครับตั้งแต่เริ่มต้นก็คือกดการคัดลอกคือการกด alternate ค้างไว้แล้วก็ลากนะครับ เทคนิคที่2นะครับหลังจากที่เรา ได้วัตถุนะครับเราก็ทำการ คัดลอกออกมาแล้วก็ทำการคลิกขวา นะครับแล้วก็ทำการ flip horizontal หมุนไปหมุนมาหรือหมุนตีลังกาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเทคนิคที่3ก็คือใช้ distort เพื่อทำการยืดขยาย นะครับเทคนิคส่วนใหญ่มีเท่านี้เองนะครับส่วนอย่างอื่นก็จะเป็นการสร้างเงา นะครับใครไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปดูเรื่องของการสร้างเงา จากตัวนี้ดูนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครสงสัยนะครับก็สอบถามผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลาที่นำไปใช้เราก็ทำการบันทึกครับ save เป็น JPG JPG ก็บันทึกว่า ชัยวัฒน์ดีไซน์ นะครับ สมมุติว่าผมเอาภาพนี้นะครับไปลงบน Facebook ของผมนะครับแต่ว่าผมจะปิดกั้นอยู่นะครับเพราะว่าจะได้ไม่เห็นเป็นสาธารณะ จะได้รู้วิธีการนำภาพไปใช้ที่เราออกแบบนั้นเราเวลาที่เราเซฟนั้นเราต้องเซฟเป็นไฟล์อะไรไปใช้ส่วนใหญ่เขาจะนำไปใช้เป็น JPG หรือ JPEG นะครับอันนี้ผมเลือกเฉพาะฉันนะครับ ก็เพิ่มรูปภาพนะครับแล้วก็ไปเลือกภาพจากเครื่อง นะครับ อยู่ที่ไหนเอ่ยเดสก์ท็อป ลายไม้ นี่ไง จากนั้นก็ทำการโพสต์ครับ เรียบร้อยขึ้น Facebook นะครับ ได้แล้วครับนี่คือการสร้างนะครับการสร้าง ชั้นวางหนังสือนะครับก็ถือว่าเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่จะให้ผู้เรียนนะครับสามารถนำไป ใช้นำไปประยุกต์ได้นำไปประยุกต์ได้ ในการออกแบบกราฟิก หลากหลายต่อไปสำหรับคลิปนี้คงพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ